ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาเข้าถ้ำทำบุญเนาะค่ะพี่น้องกะสิพาพี่น้องทำบุญประมาณ สามสี่ วัดเนาะค่ะมื้อนี้กะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะที่ได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายสังฆทานเนาะค่ะมื้อเช้าให้พี่น้องทุกๆคน เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปจงมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้องปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวงค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ ข้างหลังเจี๊ยบกะจะเป็นถ้ำพญานาคราชเนาะค่ะพี่น้องครบทั้งสี่ตระกูลเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จแล้วก็ทำบุญภายในถ้ำเนาะค่ะในถ้ำกะบรรยากาศดีค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง กะจะประมาณนี้ละเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะเจี๊ยบก็บอกว่าอย่าหวังแต่เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเว้าเสมอว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนลอตเตอรี่ให้ซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่นำเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างค่ะขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมที่เฮ็ดเนาะค่ะคนเฮาเฮ็ดมาบ่ซ้ำกันค่ะพี่น้องบางคนบ่ถือกะทักมาว่าข่อยเนาะ กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องถ้าแบบว่ามันแบบ หายไปแล้วมันมีผลกระทบกับโตข่อยหรือว่ากับบางคนเนาะค่ะพี่น้องข่อยก็อาจจะงดให้หวยเนาะค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งที่จะถึงนี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะเจี๊ยบกะขออนุญาตเฮ็ดเป็น คลิป เกี่ยวกับทำบุญอย่างเดียวเนาะค่ะคือตัดปัญหาเนาะค่ะ ถ้าแบบดราม่าหลายๆเนาะค่ะพี่น้องมันสามารถซื้อได้ค่ะพี่น้องเลขท้ายสามตัว แต่เจ้าคิดเอาแต่สามตัวรัฐบาลอย่างเดียวเนาะค่ะ โลภมากลาภหายค่ะ แต่สำหรับตัวข่อยเนาะข่อยให้ไปด้วยจิตเมตตาให้ไปด้วยอยากให้มีโชคมีลาภ บ่ต้องถามว่าข่อยถืกหลายบ่ข่อยก็เติบหนึ่งค่ะเพราะว่าข่อยซื้อเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้หวังแค่ว่าเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวอื่นๆข่อยก็ซื้อค่ะพี่น้องบางคนก็ทักมาขอบคุณเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบอยากบอกว่าการที่พี่น้องมีโชคมีลาภมันขึ้นอยู่ กับตัวพี่น้องมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับเจี๊ยบเนาะค่ะ งวดนั้นสามตัวตรงเนาะค่ะ หาพันเนาะค่ะพี่น้อง กะตะเวนทำบุญประมาณนี้ล่ะค่ะเจี๊ยบก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังดอก ถึงเจี๊ยบสิจนเจี๊ยบก็บ่เคยดูถูกไผมีแต่ความเมตตาให้ คนทุกคนที่เขามาในชีวิตเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง นกหลายหลาย ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะผู้ใดที่แบบบ่ถืกแล้วทักมาว่าข่อยอะ งดดราม่าเนาะค่ะเจี๊ยบเชื่อว่าท่านปู่คัดคนออกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เป็นกัลยาณมิตรกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็ ขอขอบคุณเนาะค่ะที่มีจิตเมตตาหวยมันมีเข้ามีหลุดขนาดข่อยบอกว่าอย่าหวังแค่สามตัวท้ายลอตเตอรี่สามตัวอันอื่นก็มีก็ยังบ่ซื้อ แล้วก็พอบ่ถือแล้วก็มาว่าข่อย มันอีหยังกันนักหนาถ้าบ่ได้ติดตามข่อยตั้งแต่แรกบ่ฮู้ว่าข่อยเป็นคนจั่งใดอะ ข่อยว่าหุบปากอยู่ซื่อคือแขวทั้งเทิงอืม คนประเภทที่มักเว้าให้คนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่ค่อยให้ค่าดอก คนที่บ่มีจิตเมตตาให้คนอื่นเจี๊ยบก็คิดแค่ว่ามันมีค่าส่ำเห็บหมาเนาะ เจี๊ยบคิดประมาณนั้นล่ะ ข้อยเป็นคนเว้าตรงๆอยู่แล้ว ผู้ใดที่ติดตามข้อยตั้งแต่แรกก็น่าสิรู้ดีเนาะค่ะ ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ งดดราม่า มีจิตเมตตาให้กันเนาะค่ะ เหลือบหน้าเหลือบหลัง อันนี้มื้อนี้ก็มากับท่านมัคคทายกเนาะค่ะ รอเพิ่นมาถือกล้องให้เนาะค่ะ <laughs> ก็สำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะ ที่ถามแนวทางมางวดหน้าคุณเจี๊ยบสิให้บ่เพราะว่างวดนี้มันหลุดมันหลุดจั่งใดเจ้าไปเบิ่งสังเกตหวยในกระดานข่อยดีๆข่อยก็บอกว่าให้กลับเอาเองซื้อเอาเองบางเทื่อข่อยก็กลับให้บ่เบิด อืมเจ้าไปเบิ่งเอาเด้อคลิปล่าสุดน่ะ แล้วหวยเลขท้ายสามโตหรือว่าหวยสามโตข่อยก็ให้บอกว่าให้สนับสนุนรัฐบาลซื้อเลขท้ายสามโตไว้อย่าหวังเอาแค่เลขท้ายสามโตรัฐอ่ารางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวเลขท้ายสามโตตัวอื่นมันก็มีให้แทงอยู่ อืม พี่น้องก็เข้าใจตามนั้นเนาะค่ะ ข่อยบ่อีหยังข่อยละเงิดมาเบิ่งข่อยซื้อเลขบ่ถูกก็ว่าให้ข่อย สงสัยคนที่ว่าให้ข่อยบ่ได้ติดตามข่อยตั้งแต่แรกเจ้าไปย้อนเบิ่งสถิติข่อยก่อนเนาะค่ะ อันที่เขาเขานับครั้งบ่ถ้วนบ่ต้องนับ เอาจริงๆจังๆเอ้ยขออภัยจริงๆจังๆนับงวดนี้เนาะค่ะ พี่น้องก็จะเป็นประมาณสิบหกงวด เข้าสิบสี่งวดเรียงกันน่ะ สลับขันแค่งวดสองงวดเนาะค่ะที่บ่ถือค่ะดราม่าหลายก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ เหมือนที่เจี๊ยบเว้าไป เจี๊ยบก็ขออนุญาตเฮ็ดแค่คลิปทำบุญพักการให้หวยสักระยะหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้อง เพื่อที่จะบ่อ่าบ่เพื่อบ่เพื่อหยังดอกเพื่อความสบายใจของข่อยเนาะสิได้บ่มีคนมาตินั่นตินี่ก็ประมาณนั้น เพราะว่าข่อยก็อยากพักสมองข่อยคือกันพี่น้องข่อยก็เฮ็ดคลิปทำบุญบ่มีหยังให้พี่น้องนอกจากทำบุญแล้วก็อนุโมทนาให้ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ แต่บางคนเพิ่นก็บ่เป็นหยังค่ะ คุณเจี๊ยบเข้ามาหลายงวดแล้วหลุดแค่ดำสองสามงวดนี่มันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ สู้ๆบางคนเขาก็ให้กำลังใจแบบนี้ เขาเข้าใจค่ะ ถ้าข่อยให้หวยแม่นทุกงวดน่ะ เจ้ามือสิบ่มาเชือดคอข่อยบ่เออ เจ้าก็นึกถึงความปลอดภัยของข่อยแหน่ บางคนน่ะให้หวยแม่นๆน่ะ เจ้ามือเขาบ่เก็บไว้ดอกค่ะเว้าตรงๆอ่ะเว้าให้ได้ยินเลยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ จิตเมตตาเจี๊ยบบอกแล้วผู้ใดที่มีจิตเมตตาให้เจี๊ยบ เจี๊ยบก็พร้อมที่จะช่วยเหลือยามเดือดร้อนเนาะค่ะ พี่น้อง เจี๊ยบเป็นคนเว้าตรง แต่ศีลทานสมาธิการทำบุญข้อยบ่เคยขาดข่อยอาจจะบ่ได้ร่ำรวย คือคนอื่น แต่บุญแล้วก็ศีลทานสมาธิข่อยมีครบก็แล้วกันก็ประมาณนั้นค่ะ สังเกตชีวิตข่อยโลดบ่อยู่วัดทำความสะอาดวัดข่อยก็มาหารอทำบุญตามกำลังข่อย อย่าลืมค่ะ คนเฮาอย่าโทษฟ้าโทษดินโทษนั่นโทษนี่ให้รู้จักมองย้อนไปเจ้าของหัดโทษเจ้าของแหน่ค่ะ อย่าสิโทษคนอื่นหลายเนาะประมาณนั้นล่ะค่ะ ณวัดณสถานที่แห่งนี้ค่ะ พี่น้องก็มีความร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายเนาะค่ะหม้องนั่งหลายกกไม้หลายเนาะค่ะ ประมาณอเมซอนป่าใหญ่ๆอะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันซื้อเลขบ่ถูกเป็นหยังคือต้องโทษเจ้ามือคือบ่โทษเจ้าของแหน่ว่าเจ้าของอะทำบุญมาดีพอบ่ปฏิบัติมาได้บ่เงินที่เราถูกเลขอะมันเป็นเงินที่องค์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้มาเพิ่นก็สิให้เฉพาะคนดีดีคนบ่ดีข้อยเชื่อว่าปู่ย่าเพิ่นคัดออกจากชีวิตข้อยอยู่แล้วล่ะ แต่ข้อยอยากให้แบบเป็นอืมคำเว้าของข้อย ไปเตือนสติหมู่เจ้าแหน่ให้ได้คิดศีลทานสมาธิปฏิบัติเอามันต้องดีขึ้นสะสมบุญไปเรื่อยๆสักมื้อหนึ่งข้อยเชื่อว่ามันเปลี่ยนอย่างแน่นอน ถ้าชีวิตมันบ่เปลี่ยนน่ะก็เหยียบขี้มาทาปากข้อยโลดถ้าเจ้าเฮ็ดได้อะ ปฏิบัติได้อะทำบุญได้สวดมนต์ได้ถึงเราจะสวดมนต์บ่เก่งเราก็สามารถนั่งกรรมฐานแผ่เมตตาเพื่อให้เกิดบารมีแก่ตัวเราได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลายค่ะ ถ้าคนมีจิตเมตตาต่อผู้อื่นน่ะ ไปไสก็บ่ทุกข์ยากเนาะค่ะ เงินทองอะ มันมักจะไหลมาเทมามาหาคนที่มีจิตเมตตาค่ะ เชื่อเจี๊ยบ คนที่ไร้ซึ่งเมตตาต่อผู้อื่นน่ะ ต่อให้มีมันก็จางหายค่ะ เงินทองบ่ได้แซงค่ะ อันนี้เว้าจากประสบการณ์จริงโดยตรงจากโตเลยเนาะค่ะพี่น้องข้อยทำบุญปฏิบัติสวดมนต์มาเป็นเวลาสิบปีกว่าข้อยจะมาถึงจุดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องมันต้องใช้เวลา มันจะแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บทำบุญมื้อนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งตุ้มตามถูกเลขท้ายมาเลยห้าหกล้านถูกหวยหลักแสนหลักล้านมันเป็นไปบ่ได้ค่ะ คนเรามันต้องใช้เวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกำหนดของโตมันแล้วก็เวลาอยู่แล้วค่ะ เวลาน่ะ มันเป็นเครื่องพิสูจน์คน พิสูจน์อิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการที่เราเพียรมานะสวดมนต์เจริญภาวนาศรัทธาหยังก็บ่สู้ศรัทธาแห่งคุณงามความดีบุญกุศลเนาะค่ะ แล้วก็บารมีที่ปฏิบัติ เจี๊ยบเฮ็ดได้หมู่เจ้าก็เฮ็ดได้ แต่ขึ้นอยู่ว่าหมู่เจ้าจะเฮ็ดบ่ข้อยเชื่อแบบนั้นเพราะว่าคนเรามีตาสองตา มีมือสองมือ มีเท้าสองเท้าคือกันค่ะข้อยเฮ็ดหยังได้ซุเจ้าก็เฮ็ดได้คือกัน มันบ่ได้ยากดอกค่ะ การที่เราจะถือศีลห้าปฏิบัติน่ะ มันอยู่ตรงนี้ ใจอย่างเดียวค่ะ ใจอะพาไปอะกายมันก็แค่บ่าวเรามาอาศัยเนื้อหนังมังสาสังขารเขาอยู่เนาะค่ะพี่น้องบ่มีหยังเป็นของเราดอก ตายไปก็เอาไปได้แค่บาปกับบุญ บางคนข้อยเว้าไปจั่งซี้ได้ยินข้อยเว้าเกี่ยวกับเรื่องทำบุญกับการถือศีลกันการปฏิบัติก็ว่าข้อยเว้ามากจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ข้อยเชื่อว่าคนที่เขาฟังข้อยแล้วเข้าใจข้อยคิดว่าเขามีบุญสัมพันธ์กับข้อยข้อยก็บ่ได้เป็นคนดีอิหยังแต่ข้อยบ่ชั่วแน่นอนค่ะก็ประมาณนั้นล่ะ บางคนก็อาจจะบ่มักเพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนเว้าจาห้วนๆ เว้าตรงๆ แต่ข้อยอยากบอกเลยข้อยนี่เป็นคนที่แบบ ใจใจค่ะ เมตตาสูงค่ะ ผู้ใดที่ติดตามข้อย ในระยะที่ข้อยเฮ็ด YouTube มาจะเป็นปี เพิ่นรู้ว่าข้อยเป็นคนจั่งใดทำโรงทานเฮ็ดโรงทานทำบุญหม้องหั้นหม้องนี้ข้อยก็ไป ข้อยถูกเลขบ่หลาย บางเทื่อข้อยถูกเลขแค่สองสามแสน ข้อยทำบุญเบิดเทื่อละสี่ห้าหมื่นข้อยก็ทำ บางคนถูกเลขเป็นล้านเป็นหยังทำบุญเป็นแสนเป็นล้านทำบุญห้าร้อยพันหนึ่ง อืมข้อยอั่นถูกแสนหนึ่งข้อยทำไปละค่ะครึ่งหนึ่งจั่งว่าข้อยมีโชคมีลาภคิดเอา เงินที่เราได้จากการอ่าถูกหวยข้อยเชื่อว่ามันเป็นเงินเพิ่นประทานให้เทวดาประทานให้เรามา ทำบุญสร้างบารมีค่ะ อืม บุญต่อบุญค่ะ บารมีก็ต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ จนเบิดอ่าวาระสังขารเนาะค่ะ พี่น้องก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกราบหลวงพ่อสำเร็จเนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็เขาทำท่านปู่ไปตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันค่ะ เจี๊ยบกะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับทำบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญให้พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าพักการให้หวยกันดราม่าเนาะค่ะ พี่น้อง ถ้าจะให้อีหลีวันเดียวเลยค่ะ คือวันหวยออก กะประมาณนั้นค่ะก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ให้กำลังใจค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเขาทำพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ